ไม่มีละครคู่กันแล้ว น่าจะอีกสักพักเลยถ้าจะมีอะไรเงี้ยก็คงแบบว่าพักเรื่องคู่จิ้นไว้ก่อนใช่
จริงๆ
ก็ให้เขาไปจิ้นกับคนอื่นดีกว่าใช
อย่างเวลามี่ข่าวหรือมีแฟนๆบอกว่าเอ้ยไม่ไม่เห็นถ่ายรูปด้วยกันเลยมีคุยกับพี่ไมค์ไหมคะ
ไม่ได้คุยกันแล้วค่ะ ก็ต่างคนต่างทำงานแล้ว ก็ไม่ได้อยากยุ่งด้วยแล้ว อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่พูดเล่นพูดเล่นก็นั่นแหละให้เขาทำงานของเขาดีแล้วค่ะ
เนี่ยชอบพูดอย่างเงี้ย ก็เรียกว่า
แต่ดูเหมือนโบแบบเขาเออ
จะเรียกว่าปิดตำนานคู่จิ้นไหมก็ตอนนี้น่าจะปิดไว้ก่อน
ดอก
ใช่ drop ไว้ก่อนเพราะยังไม่รู้ว่าในอนาคตว่าแบบว่าจะมีละครคู่กันไหมแล้วแบบว่าแฟนคลับจะเหมือนแบบว่ากลับมาบูมเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างงี้ใช่
ดอกเรียน เอาจริงๆเสียดายไหมคะเพราะแฟนคลับคู่เราก็เยอะมาก
ไม่ได้เสียดายนะ เพราะว่าแฟนคลับบ้านคู่เนี่ย คือเหมือนว่าเขารักในตัวศิลปินสองคน เวลาเรามีงานเดี่ยว วันนี้เขาก็มาอะไรอย่างงี้ใช่
แสดงว่าทุกวันนี้คือแฟนคลับก็ยังอยู่
ใช่ค่ะยังมีแฟนคลับอยู่ แล้วก็ยังมี instagram บ้านนู้นนี่ยังอยู่เหมือนเดิม ก็แค่แบบว่าแยกกันไปตามคนละคนเดี่ยวๆอะไรอย่างงี้ใช่
แต่สมมติว่าไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วแต่อาจจะมีแบบ meeting สักนิดนึงไหมคู่กันให้แฟนคลับได้ฟิน
อ๋อจริง ๆ ตอนแรกจะมีค่ะ แต่ว่าเหมือนฝั่งพี่ไม้เนี่ยเขาไม่ว่างอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบเออ ก็ไม่ได้ทำไปใช่ ตัวหนูเลยก็โอเค ไม่เป็นไร
เออ
แต่ดูโบเหมือนแบบพูดเหมือนแบบค่อนข้างที่จะน้อยใจเพราะว่าเขาไปจิ้นกับคนอื่นหรือเปล่าก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องปิด
ไม่น้อยใจค่ะ ดีใจด้วยซ้ำที่เขาได้แบบมีโอกาสไปจิ้นกับคนอื่นอะไรอย่างงี้ มองกล้อง <laughs> ก็ดีใจที่เขาแบบว่ามีโอกาสได้ไปจิ้นกับคนอื่นค่ะแค่นั้นแหละ เพราะว่าการจิ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆเนาะใช่
อืมเกิดจากการอินของละครใช่ไหมลูก
ไม่คันจมูกใช่ค่ะ แฟนคลับชอบไปเอ็นดูของศิลปินคู่นี้อะไรอย่างงี้ใช่
อืมหลายคนแบบ
แต่พอมันเหมือนปิดตำนานมามันก็มีกระแสข่าวว่าเรามีปัญหากับพี่ปุ๊กลุกหรือเปล่าที่เหมือน
มีปัญหากัน
โห
อะไร
กับพี่บูลุกเลยเหรอคะ
เออ
โหไม่กล้ามีหรอกค่ะจริงๆเอาจริงๆไม่กล้ามีอยู่แล้วหนูไม่เคยเป็นคนไม่มีปัญหากับใครแต่ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าอยากจะมีปัญหาหรือว่าอะไรอยู่แล้วใช่ไหมใครๆก็ไม่อยากมีหรอกอะแล้วกับพี่ปุ๊กลุกอีกพี่ปุ๊กลุกก็ โอ้เป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงมีมงอะอะ
เป็นเพราะว่าเขาไปจิ้น
เออ
ใช
กับไมค์หลายคนก็เลยโฟกัสว่าเรา
่
อาจจะเป็นเพราะหลายคนคิดเยอะไป
เหมือนเป็นแบบว่ารักสามเศร้าอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ไม่มีอะไรค่ะ พี่ปุ๊กลุกน่ารักพี่ปุ๊กลุกเป็นคนน่ารักอยู่แล้วก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนคิดว่าเป็นแบบเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีปัญหากันเรื่องคู่จิ้นอ่ะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาคือต่างคนต่างบ้านนี่เขารักแค่ไม้ไม้โบหรือว่าไม้พุกอย่างเงี้ยเขาก็แยกกันไปอยู่แล้ว
อืมอืม
เหมือนส่วนตัวเรา
เราก็ไม่ได้ไปละลานอะไรกับเขาอยู่แล้วนะ
เหมือนเราซีเรียสกับเรื่องแบบอันนี้พอสมควรนะโบรู้จัก
เป็นห่วงความรู้สึกแฟนคลับ
สิยังไงนะคะ
รู้จักแบบ
ทั้งสองบ้านค่ะบ้านไมค์คุณบ้านพี่ปุ๊ก
เออ
อ๋อเขาไม่ตีกันหรอก ถ้าเขาจะตีหนูคงว่าคงตีตั้งแต่ช่วงละครเขา
เออ
on แล้วแหละ ใช่เพราะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะใช่
จริง ๆคือ ถ ถึงไม่ได้คุยกับพี่ไมค์ตามงาน หรือว่าติดต่อส่วนตัว อย่างเงี้ย มีบ้างไหมคะ?
ไม่ติดต่อค่ะ ปกติก็แบบไม่ติดต่ออยู่แล้วใช่
สารทุกข์สุกดิบไม่ต้องถาม
คือตัดขาดเลยไม่ถามอะไรเลย
ไม่ถามหรอกแหมในไอจี happy จะตาย โอ้
ตัวมันจะจบไหม
ก็เฟซส่องอยู่
ไปเรียนร้องพงร้องเพลงนู่นนี่นั่น ออกกำลังกำลังกายอืม
เออ เออมันก็มีบางคนบอกว่า เฮ้ย ทะเลาะกันหรือเปล่า มีปัญหากันส่วนตัวหรือเปล่า?
ไม่ทะเลาะค่ะ ไม่ไม่อยากทะเลาะด้วยหรอกขี้เกียจไปเคลียร์อะไรเงี้ย <laughs> ขำด้วย
เออ
ใช่ปะล่ะมันถ้าสมมติว่าเคลียร์กันมันก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวอีกเออ
อืมยังชอบความชัดเจนอยู่ไหมคะ?
ชัดเจนเหรอคะยังไงเอ่ย
เรื่องความสัมพันธ์ อะไรอย่างงี้ กล้าคบกล้าเปิดตัว
อ๋อถ้ากล้าเขาก็ต้องกล้าเปิดตัวค่ะ แต่ว่าเฮ้ยยังไม่คบใคร
อา
อ่ะใช่ก็เลยยังไม่ได้เปิดตัวอะไรเอาจริงๆอะถ้าหนูเรียนจบแล้วอะหนูอะก็ค่อยมีดีกว่า
อ๋อ
ใช่ ซึ่งคนไทยอะถ้าสมมติมีตอนเนี้ยเขาก็จะบอกว่าแก่แดด แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเราเรียนจบมีอนาคตที่ดีแล้วอย่างเงี้ยถ้าจะมีแฟนก็มีไปเหอะ
อืม อืม
ในความคิดหนูนะ
คือตอนนี้ก็ไม่มีเปิดโอกาสให้ใคร
เปิดค่ะ อยากเข้ามาก็เข้ามา อยากออกไปก็ออกไป
เออ
เออ
ขอแนะนำหน่อยว่าตัวโบได้มีการเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับเราไหม
แฟนคลับใน instagram หนูอ่านตลอดค่ะ ใครที่แบบว่าติชมหรือว่าเขาเรียกว่าคอยให้กำลังใจเราอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านแต่บางคนอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจะพิมพ์ตอบได้ทุกคน คือถ้าสมมติว่าเราแบบว่าไปตอบคนที่เป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแสดงว่าเออเราเห็นแล้วใช่
แต่ในคอมเมนต์มันมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งว่าเออตัวเขาอะฉกไปฉกพี่ไมค์ไปเป็นคู่จิ้นของเราอะไรอย่างเงี้ยเขาจับเป็นคู่จิ้นของเราเรารู้สึกไงบ้าง
ยังไงนะคะ
คือแบบว่าพี่ปุ๊กลุกฉกคู่จิ้นเราไป
อ๋อ โหยเขาไม่ฉกหรอก คือพี่ปุ๊กลุกก็คงไม่ฉกอยู่แล้วอ่ะ ตัวพี่ปุ๊กลุกเองก็แบบว่า acting การแสดงทุกอย่างคือดีหมดแล้ว ภาพเขาก็แบบว่า <laughs> สวยอยู่แล้วอะนะเขาคงไม่แบบไปฉกใครอยู่แล้วค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าสมมติเป็นคู่จิ้นอย่างเงี้ยจะเกิดจากแฟนคลับมากกว่าตัวศิลปินสร้างขึ้นมาเอง
พอมีข่าวแบบนี้ขึ้นมาแบบตัวโบได้มีการแบบเจอพี่ปุ๊กลุกอะไรอย่างงี้บ้างไหมแบบเจอกันหรือว่าทักทายอะไรอย่างเงี้ย
เคยเจอตอนเอ่อเดินเดินแบบชุดชุดเจ้าสาวตอนนั้นใช่ก็ไม่มีอะไร
อ่าชุด
พี่ปุ๊กลุกก็น่ารักดีออก
อืม
เขามีทักทายเราหรือเรามีทักทายไหว้เขาอะไรอย่างงี้ไหม
มีการทักทายเออเรา
ทักทายสิคะพี่เขาอายุมากกว่าหนูเขาต้องแบบสวัสดีอยู่แล้ว ใช่เมื่อกี้ลืมมองกล้องเลย
มีการไม่มีปัญหาอะไรกันทั้งสามคนเลยใช่ไหม
ไม่มีอะค่ะ อยากให้มีเหรอ
เออ
โอ้ โห
ย่อ
แต่ก็สามารถร่วมงานกันได้อะไรอย่างงี้ไหม
ร่วมได้ค่ะ ก็ จริงๆอะครั้งหนูก็ดีใจที่ร่วมงานกับพี่ปุ๊กนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เดินชุดไทยแล้วก็ชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ยสวย เป็นคนแบบ เลือก present เสื้อผ้าเก่งอะค่ะใช่
ค่ะ
แล้วเราก็มีคู่จ จิ้นใหม่นะ
คู่จิ้นใหม่คือใครคะ
โดนัทโดนัท
โดนะ
อ๋อ พี่โดนัท น่ารักดีค่ะ น่ารักดี เวลาอยู่กองก็ happy ดีค่ะ
เขาดูแลดีไหมคะ
อันนี้
โดนัทเหรอ ก็หนูว่าให้ดูแลตัวเองก่อนแล้วกันนะ เพราะว่านางก็บินไปบินมาที่เชียงใหม่อะไรเงี้ย ใช
อืม่แต่คือเรียกว่าเคมีเข้ากันเวลาร่วมงานอะไรอย่างงี้เนาะ
น่าจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่ไทยซูเปอร์โมเดลแล้ว เพราะว่าเวทีพร้อมกันเลยค่ะ ได้ตำแหน่งพร้อมกัน ก็เลยแบบว่ารู้จักกันมาเรื่อย แต่ว่าพอได้เล่นละครด้วยกันเงี้ยเหมือนทำให้สนิทกันขึ้นเรื่อยๆใช่
นอกจากกลัวแฟนคลับจะอินเรื่องจิ้นแล้วจะอินให้ครบจริงเลยไหมคะ
หืม ให้ให้ตั้งรกรากอยู่กรุงเทพก่อนแล้วกันนะคะค่อยมาคุยกัน
ไม่สนิทกันไงแบบว่ารู้จักกันมา
ใช่ไม่เอาจริงๆอ่ะนักแสดงผู้หญิงสนิทกับนักแสดงผู้ชายซึ่งเป็นปกติอยู่แล้ว
เออ
อ่ะพี่สองคนสนิทกันไหมพี่ก็เป็นผู้ชายอ่ะ
เอา <laughs> ไม่ใช่ผู้ชาย
มัน man crush อย่างเงี้ยเออก็แบบว่าก็สนิทกันนักแสดงผู้หญิงก็มีเพื่อนผู้ชายได้เป็นเรื่องปกติใช
คือตอ่นนี้ปิดโฟกัสเรื่องแฟนเนาะเรียนก่อนทำงานก่อน
ใช่หนูว่าเรื่องแฟนจริงๆก็ก็โฟกัสนะก็ก็หาอยู่นะแต่ก็แบบเออไม่เป็นไรอะไรเงี้ยใช่ไม่ได้รีบอยากมาถ้าถ้าหาดีไม่ได้ก็อย่าเพิ่งมีอ่ะใช่
ถามถึงเรื่องหนึ่งที่เป็นพรีเซนเตอร์กับอะไรนะประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
พรีเซนเตอร์ โปรโมทจังหวัด เอ่อ
อ๋อที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเหรอคะ
ญี่ปุ่นเออ
ใช่อันนั้นก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็นตัวแทนของนักแสดงไทยที่แบบว่า
อ๋อ
ไปช่วยเอาวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมาที่ไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เอออันนี้คือเป็นต่อเนื่องใช่ไหมลูก
ก็ แล้วแต่ว่าเขาจะให้เราไปไหมอะไรเงี้ยใช่ไม่ได้แบบว่าต่อเนื่องกันแบบว่าตลอดตลอดปีตลอดไปหรืออะไรอย่างงี้ใช่ก็ เร็วๆนี้น่าจะมีไปอีกค่ะก็ชวนเพื่อนๆไปด้วยแล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วไปมีเราเป็นเด็กคนเดียวก็เลยแบบเออเออหาเพื่อนมาด้วยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย